สวัสดีครับเป็นวิถีอีสานครับผม
สวัสดีครับข้าสาววิถีสารของผม
ครับพี่น้องครับสวัสดีตอนเช้าๆเนาะตั้งเนาะ
ครับผมเนี่ยมาเศร้าแบบ
เช้า เช้าสิบโมง
มันจะบอกว่ามันเป็นยังไงอากาศครึ้มๆเนี่ยฝนตกลิ้นพี่น้องครับผม
ตกเมื่อคืนพี่น้องครับตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเนาะตั้งเนาะ
เฮ้ยหน่อยน้ำคือฝนอะไรมาดีกระดอกกระเดียเถอะเนาะให้เนาะ
เอ อ คลิปนี้ก็เลยพาพี่น้องมายามโต่งพี่น้องครับหลังจากที่คลิปก่อนพากันมาเอ็ดไว้แล้วตั้งเนาะ
ไปเอ็ดตรงไหม
มาเอ็ดโต่งไว้ เอ้ยพี่น้องครับช่วงนี้ผมนะพายุเข่าแล้วทั้งเนาะ
โอ้ยแต่มันอยู่มันอยู่เดี๋ยวมันตกเอาไปเอามา
พายุพายุ
จะเห็นได้พี่น้อง
<laughs> บอกง่ายว่าช่วงนี้แหละพี่น้องครับช่วงน้ำท่วมก็ได้พี่น้องเอ้ยช่วงเดือนอ่ากันยาเนาะพระตักเนาะ
ครับผม
ช่วงกันยาตุลาพี่น้องครับผมครับนี่แหละช่วงหน้าแบบน้ำท่วมพี่น้องครับ อืมพี่น้องครับเบิ่งน้ำนะพี่น้อง
โอ้แม่
เห็นไปเบิดเลยเป็นไง ฮะ
อุบาทอุบายถึงพี่น้องเอ้ยบ้าเนี่ย
น้ำมานะ
เออ
เบิ่งปลาก็นะ
อุบาทอุบายอะไรตั้งน้ำเดี๋ยว
น้ำปลานี่ปลาต้องได้หลาย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปสำรวจมันกันหน่อยก่อนนะพี่น้องเด้อ
เอาพี่น้องครับผมครับเดี๋ยวมาทักเบิ้งก่อนพี่น้องครับ พี่น้องเอ้ย
งาม
น้ำไม่ใส่กันลงเอานี่เบิดแล้วพอไป แต่ว่า
มันก็ลงนี่แล้วมันมองรับน้ำเนาะ
อืมแต่ว่าปลาที่มีบ่พี่น้องครับ เดี๋ยวถ้าเบิ้งน้ำกันเด้อพี่เด้อ อืมนั่นนะพี่น้อง
เห็ดตวงไม่ยางดีพุ่นละ
โอ้ยมีแหบเนาะตัวนี้พี่น้องครับ
บ่ปันใดอะ
มันไม่ได้ขี้เหนียวบ่พระซัก
อ่ะ
มึงเนาะ
ไม่
โอ้
พอได้อยู่
อันนี้พี่น้องครับใครก็ไปเก็บไปตัว
เออ
แต่ล่ะ
พอได้อยู่
โอ้ยเลือกขี้เหนียวขี้ยุกออกกันเด้อพี่น้องครับขี้เหนียวหลายได้พระซัก
หลายเรื่องน้อยนึงอะนะมันเรื่องเรื่องเรื่องธรรม เรื่องธรรมชาติเรื่องธรรมดาเอาเบิ่งเบิ่งเนี่ย
เบิ่งนะทางนี้เด้ทางนี้เด้เนี่ย ทางนี้ว่าท่านเด่นเด้
อันนี้
อืม
บ่เป็นหยัง
เอาเอาเลือกขี้เหนียวจังน้อยเนี่ยเลือกออกงามๆทำไมพี่น้องครับ
ว่าจับเส้อันนี้อันนี้เลยอันหมูจังซ้ำนี้ซ้ำนึงนี่คือว่าเอาออกไปเลยนี่
อืมอืม
เพราะว่าเอ่อมัน
เอาแต่ป่าเนาะ
เสียวตั้งแต่ป่าแต่ว่าเขียนเงี้ยมุ่งแบบนี้สิเรียกออกออกไปเบิด
อืม
มันเห็นต้านน้ำไว้
อืมแมน
บัดที่นี่หลอดมันขาด
ครับผม
น้ำแห้งซะเหลือเกิน
ปล่อยไปน้ำแน่กับพวกเป็นหยังพี่น้อง
เออปล่อยบ่รอด
อ๋อครับผมเบิ้งพี่น้องครับผมครับโอ้
เอาลุ่นไปน้ำกันเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ
แต่ว่ากับบ่ได้ปันไดพี่น้องครับเพราะว่า มันกับมีแต่หน้าให้เดียวพี่น้องครับผมครับอยู่หม่องนี้ที่อ่าป่าพอจะมาอ่าพอจะมีนะครับเนาะแล้วก็ในสระในหยังเฮา เพราะว่าเฮาเอ็ดตรงอีกตัวนึงไว้เทิงอีกพี่น้องครับผมมันผ่านมาหลายตรงโพดนะครับเนาะ เลยเอ็ดให้ตรงนี้บ่ค่อยได้ป่าปานใดพี่น้องครับ
เอา เดี๋ยวเอาเดี๋ยวไปเรียกในครูเอาเอาเบลกับครูมากัน
มันคือเบาออกยังไงนะเป็นหยัง คือขี้ไล่แท้ <laughs> เออออกรถตัวปลาขนาด
มันบ่ไล่หรอกเชื่อมาจับหลังจะป่าใส่สนี่คิดว่า
เอาคนนะครับบอกว่าตักความคู่ความ <laughs> โอ้ยได้ได้มันตักเอ้ย
มันไอ้ที่ตัวน่ะมันแห้งไหมเฮ็ดจังได๋
คู่ความมันท่าเลยเนาะพี่เนาะ เออได้มกอยู่ดอกพี่น้องครับเอาเอาใส่เลยปะซักใส่ใส่
เอา เอา บึ้มเลยได้วะนี่พี่น้อง
เออ เบื้องแล้ว เอามาซักเอาใส่สักก่อนพี่น้องครับผมครับ
เฮ็ดจังได๋มันคุยเขาน้ำกันไหลแห้งพ่อน้ำ
เออนะ
บึ้มวะ น้ำได้สิบึ้มนึกเที่ยวนี่ โอ้ยเขาก็ว่าเขาพี่น้องเอ้ยบัดนี้ มันบ่เขาให้ดอก
อ๋อพี่น้องครับเบิ้งน้ำกันพี่น้อง
เอานั่นนั่นเห็นบ่มันเตะออกไปอยู่นะโอ้ย โอ้ เห็นจังไหน
เอ้ยบ่เกินความสามารถได้พานนะครับนี่นึงเอาปลาซิคุนี่แม่ พี่น้องครับ
คือเดี๋ยวมันเงียบคือเดี๋ยวมันเงียบไปก็ดอกก็เดียว
นั่นแล้วนี่ไปคักตัวนี้
คนเงียบก็ได้ นั่น
เมื่อวานนี่กับฝีมือของลุงเขียวแน่พันซักแน่พี่น้องครับเป็นผู้หยิบก็ได้แต่รับตรงก็ได้
เห็นบ่ มันก็เลยเทออกกันเร็วหมด
อืม
เอ้าบาทที่เนี่ย จะไปในรอด
พี่น้องครับผมครับ ขี้เหนียวได้จักหน่อยน้องซักเนาะ
ตรงนั้นนี่ตัว งั้น
ลงบ่หลับมาซัก บ่ลงได้หลับมาซักบ่ลงบ่ลงบ่ลง บ่ลง
โอ้ยบ่ฮอดเลย
พี่มันมาทางข้างเบิดล่ะ
โอ้ยเนาะนั่น
เอาได้อีดอก
ลงลงพอดีไปใส่ นั่น
เอาละพี่น้องครับผมครับ
อันนี้ครับ
เอองามอยู่ นี่เด้พี่น้องครับผมแต่ว่าขี้เหนียวจักหน่อยเนาะพี่เนาะ เอาปล่อยไปรถนี่ขี้เหนียวสิ
เอออันนั้นละอันนี้ทำเรื่องเอาออกไปรวด
พี่น้อง อ่ะไปเอาเดี๋ยวไปยามหลังต่อไปพี่น้องครับ
อ่ะลุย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 
เออหลังแรกก็ถือว่าสุดยอดพี่น้องครับผม
พี่น้อง
เดี๋ยวไปเบิ้งตรงตัวพุ่นพี่น้องครับตรงเทิงพี่น้องครับผมครับ คักแน่หลายพี่น้องครับผมครับ อันนี้นี่สิบโมงเลยนี่พี่น้องครับผมครับแต่ว่าเบิ้งพี่น้องครับบรรยากาศมืดครึ้มพี่น้องครับผมเมื่อนี้
โอ้มืดครึ้มนี่แน่ฝนตกแห้งว่าหั่นน่ะ
อืม ไฟกระดับพอไฟพร้อม
เบิ้ง ไฟกระดับพอไฟพี่น้องเบิ้งถนนถนนน่ะลูกลังวันไหนก็ยังท่วมอยู่
อืม ไป เดี๋ยวไปเลาะไปทางเหนือน้ำกันพี่น้อง เพราะว่านี่แหละพี่น้องครับผมครับช่วง หน้าน้ำมากสิปลากระลงตอนลงไส้น้องมาซักเนาะ
ก็จะที่แล้วพี่น้องเอ้ยจะน้อยกับช่วงหน้าหนาวแล้วดิวันเนี้ย
อืม อืม
แต่ว่าช่วงนี้ช่วงหน้าฝนอยู่ครับพี่น้อง
อืม แต่ว่าปลากระลงคือเก่าวะติ
ลงอยู่โตละ
เฮ้ยไปไปพี่น้องครับ ไปน้ำกันอีกพี่น้อง เอ้ยพี่น้องเอ้ยจังไดน้ำบัดนี้คักแน่แท้
น้ำจะว่าท่วมเป็ด
<laughs> จะไปได้เกี่ยวเข่ายางหนำบ่เนาะพี่น้องปีนี้ เขาก็เสร็จว่าสิพ่อได้เกี่ยวนะมาทางท่านนี้เนาะ
เนี่ยมันกำลังเด็ดนั่นแล้วพวกเกี่ยวตัวเนี่ย
ครับผม กะเบื้องก้อนพี่น้องครับผมครับกะหาโอกาสที่ว่า แดดแดดพี่น้องครับกะสิเกี่ยวละพี่น้อง เกี่ยวแล้วกะสิได้เอ็ดหน้าอีกเทื่อนึงได้เนี่ยน้องซักเนาะ เพราะว่าถือว่ายังเป็นหน้าฝนอยู่พี่น้องครับช่วงนี้ ยังสามารถที่จะทำนาได้พี่น้องพี่น้องครับ อ่ะ เดี๋ยวเบิ่งน้ำกันอีกพี่น้องโอ้ เดี๋ยวเนาะพี่น้องเอ้ยกล้องเฮา ถือฝนบ่ล่ะพี่น้อง อ๋อ เดี๋ยวเบื้องหลังที่สองพี่น้องครับตัวที่สองนี้ น่าจะเป็นไข่แน่พี่น้องครับเพราะว่ามันมันอยู่เทิงพี่น้องครับแล้วก็ ปลาในจากอ่าวเทิงพี่น้องครับก็จะลงมาหม่องนี้ แต่ว่าตรงนี้นี่จะมีแต่ปลาแถวนี้พี่น้องครับผมครับ ที่จะลงไปในตรงตัวนั้นนะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันอยู่ต่ำมันอยู่มันอยู่อันสุดท้ายพี่น้องครับ ไปแล้วน้องเฮา โอ้โอ้โอ้ ดินเหนียวพี่น้องครับอยากลื่นจักหน่อยได้เพียงเลย
ระวังมือนะเดี๋ยวมาแถวอยู่ปะเนี่ย
อืม
มันลื่นมันลื่นหรือว่ามันมืน
อืม
จะมาถึงถึงเสียง
อืม
เขาก็มืน พวกนี้ก็ดึงกันแล้วเสียงนี้รอบไปเนาะ
ตัวนี้ก็โอ้น้ำแห้งคือกันพี่น้องครับนี่ก็ได้ เป็นได้ครับ
เนี่ยมัน
น้ำแห้งบ่ ที่ปลาบ่พี่น้องตัวนี้เฮา
นั่นเนี่ยป่าไหม
เฮ้ย
นั่น
แหมบาดนี้เอา
เอาบาทที่เนี่ย
เอาตักอันนี้ก่อนพี่น้องครับเฮา
อุ้ยอุ้ย
หยังล่ะ
มันโดดออกมาทางนอกเดี๋ยวจับว่าทันเลย
โอ้สร้างมันเถอะว่ามันไป
พูดอะว่าง่วงป่าด้วยคนอ่ะ
เออพี่น้องครับปลายืนขึ้นมาสิเลยอันนั้นปลาซิวมันมันโดดเนาะทางเนาะทางเนาะ
เออ
อ่ะเดี๋ยวพระตักเอาเบิ้งตัวนี้ก็พี่น้องครับผมว่าจะ ได้ทำไหนพี่น้องครับเดี๋ยวติดตามเบิ้งน้องกันพี่น้อง <laughs> โดดขึ้นแล้ว
นี่นะ เนี่ย
พี่น้องครับพี่น้อง
เอาลงเฮ้ย ปลาควาตัวนึงขึ้นมาก่อนนะ พุ่งไปปั๊บ
อ๋อ
เอาปลาเขียงขึ้นมามาเลย
น้ำก็ถือว่าแห้งเติบพี่น้องครับผมครับเมื่อนี้
เดี๋ยวควันมันไปมองเดียวกันทุกคน
อืม
ปัดโธ่
อ่า
โอ้ยเบิ้งเบิ้งเบิ้งพี่น้องเบิ้งมาดิ
เป็นไงเป็นไง มีบ่
โอ้โห เบาไปนี่เหี่ยวไปไหนด้วยนี่
แหมพี่น้องครับพี่น้อง
ตรงนี้ เฮ้ย
โอ้เลือกเลือกเลือกเหนียวครับพี่น้องเหนียวก็หลายแล้วครับปลาน้อยก็ลงต้นไหม
อ่ะ
พี่น้องครับอ๋อ ไปเลยนี่ เออพี่น้องครับ
โอ้ยปลาคอออก
เอาเอา เอาเลยไปเนี่ยเอาใส่คู่เราบอกมันเลือกกินอย่างไรเนาะ
บ่ต้องไปเลือกต่างหากช่วงนี้มันน้ำมันไหลแห้งอยู่
เออเอาเอา เออเอา
ถ้ามันปูจะมันปลาเนี่ยอะไรอยู่นี่ พูด โอ้ นี่พี่น้องเบิ้งบ่เนี่ย
ตอมตอมตอมใส่คู่เลยพี่น้องครับผม
ใส่กับครัวไปเรียกมือเอา
อืมเอา
เอา โอ้ใส่
รักคือเอ็ดบดีรักนี่หักเลย
เดี๋ยวเห็นไหมจะได้บ่ต้อง โอ้ฝนก็จะมันฝนดีก็รอกันเนี่ย
ลงมาหลักลงเนาะ
จวกลงไป
เอาอันที่เดินอันที่สองนี่โอ้ป่าน้อยหลายเนาะท่านเนาะ
ปลาหน่อยไหล
ลงพี่น้องครับพี่น้องแม่เครื่องคุพี่น้องครับมือนี้ก็ได้ มาฐานมาฐานมาฐานพี่น้อง เอา
บ่มูทำทำทำกับปล่อยมันไป
พี่น้อง เออปล่อยมันไปน้ำแน่น้องพอทักเนาะ กินแน่ปล่อยแน่พี่น้องครับเดี๋ยวพอทักเอ็ดนั่นต่อพี่น้องครับเดี๋ยวเดี๋ยวจัดระเบียบดีๆก่อนพี่น้อง โอ้บรรยากาศฝนตกลิ้นพี่น้องเอ้ยเอาขึ้นเล็กน้อยได้ไปยังมองนี่ไหมนี่ มองรักเซ่ๆเนี่ย
โอ้มัน ว่าหันมันกระโดดออกทางข้างพี่ดิ
อ่ะแล้ว
มันมันเพียมันมาทางพี่
เอาขึ้นได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันตก
พี่ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ้งเลยมันมันหลุดมามองนี่แล้วมองน้ำหลุดลงมา
เออมันก็มาอย่างสี่คือกันนี่ก็มา
เพราะว่ามันน้ำมันไหลบ่ทัน
เออผมเป็นอย่างปล่อยมันก็ลงไปตรงพุ่นคือเก่าละ เพราะว่ามันก็คือว่าแล้วเนาะป่ามันก็ฉลาดที่กันพี่น้องกะบอกก็ต้องห่างคือกันไปน้ำหมองน้ำไหลไปต่อไป อืม โอ้ยรักอะไรพี่น้องเอ้ย มันรักน้อยรักย่อยเนาะพักเนาะ
มันก็ลงมาอยู่เขา
อ๋อเดี๋ยวไปปักเอสก่อนเด้อติดตามกันพี่น้องครับโอ้ใครเนี่ยพี่น้องครับผมนะถามไหม พี่น้องครับผมครับผมเนี่ย เรียบร้อยพี่น้องครับเก็บแต่งตัวไว้น้ำแน่พี่น้อง เออ นี่ครับพี่น้องครับผลงานสำหรับเช้านี้พี่น้องครับผมครับพอได้อยู่ได้กินอยู่น้องครับเนาะ
พอได้อยู่ได้กินครับพี่น้อง
พี่น้องครับผมครับเมื่อนี้ก็ได้เดี๋ยวจะไป มกไปอ้อพี่น้องครับอย่างแบ่งไปอยู่ไปกินนะพ่อทักเนาะ
ครับผม
ครับผมครับเมื่อนี้ก็ถือว่าสำเร็จพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อวันฝนตกนะพ่อทักเนาะ
วันฝนตกน้ำไหลจากจากพี่น้อง
อืม แต่ว่าก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินพี่น้องหาอยู่หากินนั่นคือเก่า
หาอยู่หากินโตครับพี่น้องครับผม
อ่าเอาจากฝากติดตามคลิปไหนคลิปไหนนะครับเนาะ
ติดตามต่อไปครับพี่น้องเพราะว่าอีกจังหน่อยเดี๋ยวมายามไม่อยู่
ครับผมติดตามกันเอาครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้วิถีอีสานมาทำนี้ครับพี่น้องครับโอ้ย
ครับติดตามต่อไปครับพี่น้องครับผม ครับสวัสดีครับ
คนไปตามเบิดมือนะพี่น้องเลย